ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัด ศรัทธาธรรมนะครับ นี่ฮะวัดศรัทธาธรรมเป็นวัดที่ มี โบสถ์ไม้สัก ทองฝังมุกนะครับหนึ่งเดียวในสยามนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ อันนี้คือโบสถ์ไม้สักทองฝังมุกด้วยเนาะ ภายในบริเวณก็ นี่นะฮะ อันนี้คือในบริเวณนะครับ โอ้ นี่นะครับ โบสถ์ไม้สักทองฝังมุกนะครับสวยงามมากครับนี่ โอ้ดู สวย นี่นะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับนี่ในภายในบริเวณโบสถ์นะครับ โอ้ดู ไม้สักทองฝังมุกนะครับนี่ นี่ฮะ ดูความสวยงามนะครับนี่ นี่ฮะ โอ้ นี่ภายในบริเวณครับ ทางขวาก็เป็น แกะสลักพระพุทธประวัติของพระพุทธเจ้านะครับนี่ ที่เห็นนี่ขาวๆนั่นก็คือมุกนะครับนี่ สวยงามมากนะฮะ โอ้ นี่ฮะ อันนี้คือมุกนะครับนี่ งดงามมาก หนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยนะครับนี่ โอ้นี่บาท ก็ ฝังมุกเลยครับนี่ สวยจริงๆนะครับ นี่คือบริเวณภายค่ะ นอกวัดนะครับ ฝนตั้งเขามาแล้วนะ นี่ สวยจริงๆนะครับนี่ วัดศรัทธาธรรมนะครับเป็นโบสถ์ไม้สักทองฝังมุกด้วยนะครับ นี่ ก็จะมีบูชาไอ้ไข่ด้วยครับนี่ ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะ บริจาคโลงศพนะคะ โอ้ยสว่างไปว่ะ นี่ก็จะมีตักบาตร โลหะนะฮะ นี่ก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นะ ท้าวเวสสุวรรณ ทางนี้ก็จะเป็น วิหารหลวงปู่ทวดนะครับ วิหารหลวงปู่ทวด หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ นี่นะฮะเราขึ้นไปดูข้างบน ข้างบนก็จะเป็นหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่สององค์สี เฮ้ยหลวงปู่ทวด หนึ่งองค์นะครับแล้วอันนั้นก็คือสมเด็จพระจารย์โตนะครับ นี่นะฮะ อาจจะย้อนแสงไว้หน่อยนะ หลวงปู่ทวดนะครับ นี่ก็บริเวณรอบๆวัดนะ อ๋ออันนี้คือ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะอันนี้สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ นี่คือบริเวณรอบๆวัด วัดนี้เป็นทรงรูปเรือสำเภานะครับนี่ สวยสวย นี่นะครับ วัดศรัทธาธรรมนี่อยู่ ตามทางเข้าดอนหอยหลอดนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ถ้าใคร แวะไปเที่ยวไปทางใต้ก็แวะมาไหว้ สักการะ ได้นะครับ มาชมโบสถ์สวยๆนะครับ โบสถ์ไม้สักทองฝังมุกนะครับ ที่เดียว ในประเทศไทยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อนะครับ